Facebook กำลังจะเก็บค่าใช้บริการเดือนละ สี่ถึงห้าร้อย บาท จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน ทางคุณมาร์คผู้บริหารคนสำคัญของ Facebook ได้ออกมาประกาศว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ นั่นคือการยืนยันตัวตน โดยจะมีค่าใช้จ่ายตกเดือนละ สี่ถึงห้าร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆครับสำหรับกรณีการยืนยันตัวตนนั้นเป็นเรื่องของความสมัครใจครับ ซึ่งทาง Facebook ก็จะมีสิทธิพิเศษให้ นั่นก็คือเครื่องหมายติ๊กถูกหลังชื่อโปรไฟล์ โดยมีเงื่อนไขว่าคนที่จะลงทะเบียนยืนยันตัวตนใน Facebook นั้นจะต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง และยืนยันด้วยบัตรประชาชน และต้องใช้รูปโปรไฟล์ซึ่งเป็นตัวตนจริงๆของคนคนนั้น นอกจากนั้นทาง Facebook ก็จะเปิดการมองเห็นเพิ่มเติมให้อีกจำนวนหนึ่งอีกด้วยสำหรับคนที่ใช้ Facebook โดยปกติ ตรงนี้ก็ยังสามารถใช้ Facebook ได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีการปิดกั้นการมองเห็นจากที่เป็นอยู่ ซึ่งก็ปิดเยอะนะ ยังใช้งานได้ตามปกติครับ